เกทั้งพีเอาย่างชุ่มยาย จอมพระ บ้านบอนมาบ่
โอ้มามามา
บ้านบอนหาเบิ่งแต่บ้านอื่นละบ้านเจ้าของบ่จ้างจักเที่ย ติดทางดำซื่อ ไกลไปไกลมาบ่ได้แว่จักเที่ยเว้ย
เอามาสูงแฮงแต่มื้อนี้แหม
โอ้ย หลวงตา ไป
เออ
มา เออ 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 นี่ยังข้างๆ ผู้ขา
โอ้ย ใหญ่ใหญ่
หลวงตาคือไม่ใหญ่
เอาเป็นงูเหลี่ยมเลยนะ
หลวงตาผู้ขาถามไง
หยัง
หลวงตาไปไสมาสองสามมื้อบางหนึ่งก็คือบ่เห็น
เอ้า บ่สบาย บ่มีแฮงดี
บ่สบายแล้วไปไส
เอานอนโรงพยาบาล
โอ้โห ได้นอนโรงพยาบาลปานนั้น
โอ้ย มันสิดีใจอีหยังนอนโรงพยาบาล
บ่ สิถามหลวงตาว่าไปนอนโรงพยาบาลม่วนบ่
เอาถึงม่วนจังได๋ บ่แม่นไปฟังลำแม่เนาะ
เป็นจังได๋ เว้าสู่ฟังแหน่
ไว้ ผู้ใดก็เคยไปตอนนอนโรงพยาบาลแม่เนาะ นอนก็บ่ค่อยหลับดอก เตียงข้างๆ เพิ่นเรียกว่าควรว่าข้างเพิ่นเจ็บเพิ่นปวดเนาะ
ของร่วม
พวม 5 ทุ่มกว่านี่ล่ะ พวมสิเสียบหลับ
คุณหมอเลยมาปลุกกินยา
เออ เตียงข้างๆ ตายแล้วเว้ย
ไออยู่บางนึงหั่น
เออ ตายแล้ว
หลวงตาเฮ็ดอยู่จังได๋บัดทีนี้
โอ้ย ก็นอนเฝ้าเพิ่นอยู่หั่นแหล้ว
ตายแล้ว เพิ่นก็เอามาไปไว้ห้องดักจิตพุ้นดอก
โอ้ย สติตี 2 พุ้นจังว่าเอาไปเนาะ
ตี 2 ยังว่าเอา
เออ
พอดีละตี 3 เตียงข้างๆ ก็ตายต่อ
ว่ากันไป
เตียงหลวงตานี่
ตายจักทีหรือว่าตาย
หลวงตา
เออ
มื้อนี้เฮาบ่เรียนวิชาดอกเนาะ
เอ้า บ่ร่ำบ่เรียนวิชาจังไหนลูกหลา เฮาเป็นพระฤาษี เฮาเป็นนักบวช เฮาต้องเรียนตั๊ว
วิชามันน่าเบื่อแล้ว
เอ้า น่าเบื่อสิเฮ็ดจังไหน สิเฮ็ดหยัง
เอา เฮาไปหาไฮโลมาสั่นปะ
สั่นไฮโลจังไหนเดี๋ยวนี้
เอาสั่นไฮโลคืนนี้พี่น้องบ่เบิ่งฮอดหมอลำเลยมาลงไฮโล
มันไปยุ่งไปเกี่ยวบ่ได้
เออ
เฮาเป็นนักบวช อันนั้นเป็นการพนัน เป็นอบายมุข อย่าไปยุ่ง อย่าไปเกี่ยว
เล่นบ่ได้
บ่ได้
แม่บัดพาบ้านผู้ขาคือซื้อเลขได้อยู่สั่น
เอา นั่นถือว่าเป็นการพนันของนักเสี่ยงโชคเด้
โอ้ ได้เป็นการเสี่ยงดวง
เออ
ซื้อได้อยู่
ซื้อได้อยู่
หลวงตา
เออ
หลวงตาว่างวดสิมามันสิเบิ้ลอีกบ่เอา
โอ้ย เบิ้ล บ่เบิ้ลทางหน้ากับทางหลังล่ะไป
มันเบิ้ลมาสองงวดเลยเด้
เออ
หลวงตา
เออ
ถ้ามาซ้อมฟ้อนต้อนรับผ้าป่าปะ
เนี่ย เว้าหยังขึ้นแต่ละอย่างแต่ละแนวนี่บ่แม่นนอแม่นแนวจักอย่างเนาะเจ้าเนาะ สิไปซ้อมฟ้อนซ้อมแป้นจังไหน เฮาเป็นพระฤาษี เฮาเป็นนักบวช ต้องสำรวม อยู่ในศีลกินในธรรม เข้าใจปะ
จ้า
โอ้ สอนบ่จื่อบ่จำจักเทื่อนี่ ลุกขึ้นในสนา
คือว่าฟ้อนบ่ได้
สร้างคนบ่เห็นอีห่า
หลวงตาเป็นผู้นำเด้อ
เออ บ่ยากดอก สาขาฟ้อนซื่อ
เป็นจังได๋น่ะ
เฮ็ดแอวอ่อนๆ เด้ เฮ็ดคือหลวงตาเด้อ หมุนไปเรื่อย เออ เดี๋ยวนะ
เอามาเป็นตะมวนแต่มุกไม้มุกไม้อยู่แท้
แม่ค้าผลไม้ตลาดย่างชุมน้อย
โมเมนค่ะ
ไม่ใส่คะ
มาขายหอม
ขายหอม
จ้า บุ้ยอย่ามาลือสีเท่านั้นน่ะ
เอากับพระฤาษีกับแต่งตัวจังซี่
ฤาษีที่ไหนมันคือแมวเป่าแท้
โอ้ย บอกไปทั่วเนาะ
นี่ที่เพื่อนว่าศักดิ์สิทธิ์แห้งๆ น่ะนะ
เออ นี่ล่ะ
อุ้ย ขันที่ศักดิ์สิทธิ์พ่อสามีเห็นฟอนมาหันเมื่อก่อนดอก
บ่ได้ฟ้อน
ฝึกวิชาเนี่ยจะบ่เคยได้ยินติฤาษีดัดตนแหม
อุ้ย ฝึกวิชามีหอด โอ้ยแหม อันนั่งข้างๆ นะลูกศิษย์คือเมียเจ้าค่ะ
โอ้ ไปทั่วเทียบทั่วแดนเนี่ย พระฤาษีสิมีเมียจังไหนเดี๋ยวนี้
บ่แม่นติ
ลูกศิษย์ ลูกศิษย์
โอ้ ลูกศิษย์ เออ สแตกว่าขี่ที่มาผู้ใหญ่แท้
ผู้ใหญ่ผิดแม่มึงบอก ห่วย มาสมเขาแล้วยังบอกบ่ม่วนอีก
หยอกซื่อ
ไปยืนยังอยู่ไกลปานนั้น
เอาบ่ทันได้เข้ากล้าเข้าไปเนาะ
เดี๋ยวบางนาคือคนไม่ทุกข์แต่เจ้า
เอาคันว่าทุกข์อกทุกข์ใจบ่มาฮอดพี่เด้
อู้ ข่อยเลี้ยวเบิ่งหน้าเจ้าแล้วข่อยฮู้จักว่าเลี้ยงเจ้าเป็น
อ้าว เบิ่งให้แน่เจ้าค่ะ
เจ้าเป็นหนี้พ่อใหญ่เอแม่นบ่
เอามาสิคิวแท้
ข่อยเห็นฮอดตัวเลขมัน
หลายปานใด
70,000
ปาด คันผู้ใดมีเรื่องทุกข์ใจมาเบิ่งนำเพิ่นเด้อ คิวอีหลี บ่เป็น 70,000 จังได๋เนาะ บางทีเปิดวงไปเอาไว้ 70,000 พุ้น ไปก็บ่ได้ไปผู้เดียวดอก ก็ไปกับมันหั่นล่ะ ของเจ้าเหลือหลายปานใดใช้หนี้เพิ่น
ผู้ขาเหลือ 30,000
แพ้ข่อย
ป๊าด เจ้าใช้หนี้เพิ่นเบิดแล้ว
ข่อยเหลือ 60,000 พุ้น
ห่วย คือยังหลายแท้
เอา ก็ใช้หนี้เบิด ข่อยย่านเพิ่นไล่ข่อยออก
บ่ต้องเสีย บ่ต้องตกอกตกใจดอก มื้อนี้มีผู้ใดไล่ออก
เป็นหยัง
หัวหน้าบ่มาจักคนเนาะ
ต้องไปใส่
เอ้า ผู้อ้ายหันนอนโรงพยาบาล
ผู้น้องเด้
ผู้น้องไปรับรางวัลอยู่กรุงเทพฯ ปล่อยลูกน้องตากแดดตาเหลือกแม่แม่มาเฮ็ดงาน
เอาก็ดีแท้ เอาก็เต้ยล่ารถไปหยังล่ะ
แม่มันดี เต้ยล่าจังได๋
อันนมัสการเจ้าค่ะ
เออ
มีเรื่องหนักอกหนักใจจะได้เดินทางมาหาสนอกเจ้าค่ะ
หยุด จะบ่ต้องเว้า ข่อยฮู้ ข่อยเห็น
คนลุก
ว่ามันสิเป็นไป
สมน้ำหน้า มึงบ่หัวนำ เขาเฮ็ดหยัง
น้อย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  หมอลำเพิ่นเลิกแล้วเมียบ้านเฮา
ใจเกินร้อยมาไปหลวงตา
ใจเกินร้อยแม่มึงตี
เออ คิดฮอดบ่อยที่นี่ใช่ เอาคนอื่นพุ่นสิ ผู้ขาเป็นหยังบางหัน
ถือกรีน
ตีนไผ
ตีนหลวงตา
หลวงพ่อผู้ขาแข็งแรงขึ้นละแม่
เอาเฮ็ดหยังจะแข็งแรง
ได้กินโปรตีนแล้ว
หลวงตา
เจ้าบ่ต้องเว้า ข้อยฮู้ ข้อยเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่สิเกิดในโลกนี้ <laughs> จะว่าหยังก่อ
อาจารย์ว่าฮู้กับว่าถามจังสิซักกับมันไงหาตาแตกอีหยังหั่นน่ะ
เอาผ้าว่านู่นเหรอ
คือจังซี่สะดอกเจ้าค่ะ
แม่นหยังล่ะ
ลูกผู้ข้านี่เป็นนักร้องเป็นศิลปินอยากมาฝากเป็นลูกศิษย์หาดังคือเพิ่น
โอ้ย มาถืกหม่องถืกบ่อนแล้วเจ้าอะ
ถืกหม่องละติเจ้าค่ะ
เออ ซุมดาราดังๆ นักร้องดังๆ มาหาแต่ข่อยนี่แล้ว
ซอยแน่เด้อเจ้าค่ะ
เออ บ่ยากดอก ลูกเจ้าแม่นผู้ใดล่ะ
อันหลวงตาฮู้จักต้าวหยองบ่เจ้าค่ะ
โอ้ ดาราดังตัวนี้แหม
เอาละครเรื่องใหม่ล่าสุด ไอ้หนุ่มรถไถ
โอ้ ต้าวหยองลูกเจ้าติ
ลูกพ่อใหญ่เอเจ้าค่ะ อันที่ถามว่าฮู้จักมันบ่นี่คือว่าลูกข่อยเนี่ยนะ คือมัน
โอ้
ยืนเฮี้ยงกันว่ามันฝาแฝดพู้นแหล้วเนาะ
ว้า
แม่ยกเอาเที่ยวกินมาหลายๆ บ่ได้กินซ้ำต้าวหยองลูกข่อยเพียได้กินน่ะ
ว้า แต่สะอ่อนแท้ ป้า คือกันคักปานนั้นติ
โอ้ แยกบ่ออกเลย
เฮ้ย ลูกเจ้าแม่นผู้ใดล่ะ
บอกต้าวหยุยเจ้าค่ะ
ชื่อว่าจังไหนก่อ
ต้าวหยุย บอกแต่ว่าตัวจริงมันตาแพงคืออย่างนี้ตัว
มานำบ่ล่ะมื้อนี้
มาอยู่เจ้าค่ะ
อยู่ทางไหนล่ะฮะ
เล่นสไลเดอร์ห้องแกกๆ ไปทางพุ่น โอ้ หยุยเอ้ย หยุย โอ้ย มึงก็จะมันซ่าให้ มาเร็วๆ นี่เป็นหยังแม่ละทางนะ มาเร็วๆ สวัสดีค่ะเพื่อนก่อน
สวัสดีครับ
หลวงตา ลูกชายเจ้าค่ะ
น้อย ลูกชายเพิ่นจังได๋หน้าเฒ่าก็พ่อกูพุ่นแหม
คุณนายไปสิงกับพามาใดไม่เห็นลูกนะ
ไม่ได้สีกับพาว่าใดลูกฉันจังฮีดดิแม่เนาะ
อุ้ย ก็เป็นตาฮักแท้
ตาแพงบ่เจ้าค่ะ
อุ้ย เป็นตาท่าแป้งเอาเลขเถอะวะ
ลูกชายบ่แม่นขี้ข้างคาก
อายุจักขวบแล้วล่ะคุณนาย
เกิดรุ่นฉันหลายปีอยู่ดิ ได้จักปีเลยลูกหลาน
อ๋อ 63 ขวบแม่
63
ผู้แม่ดิ
36
โอ้ย เอาผัวแต่น้อยเนาะเจ้าเนาะ
เอาเซิร์ฟไปแต่ 7 ขวบพุ้นเนาะ
โฆษณาจังเลย เขาจะว่าเจ้าหีเขี้ยวแหละ
เป็นจังไดเจ้าค่ะ หน่วยการเป็นตาได้บ่หลวงตา
โอ้ สูงขาวเงาอาดลาดอยู่ตัวเราเป็น
อันนี้ขนาดบ่ทันได้ใส่สูทเพชรได้เนี่ย
เอ๊ะ ใส่เขาแล้วเป็นจังไดล่ะ
หมาเห่าอ้อมวัดอยู่เจ้าค่ะ อรอแห้ง
เสียงดีวะคุณนาย
ร้องเพลงขึ้นเมียยกตบตีนตบมือ
โอ้โธ่กาว่าเสียไปไว้วงไหนล่ะฮะ
ก็สิมาฝากไว้นี่ล่ะระเบียบวาทศิลป์นี่ล่ะ
อุ้ยถ้าเสียงดียาวมาระเบียบ
เอาเพิ่นมารับติ
อยู่ระเบียบเพื่อรับแต่คนเสียงจาง
รับแต่คนเสียงจาง
เพื่อนมีสโลแกนตัว
ว่าจังใด
จางไหลบ่ถือขี้อยู่นี่เบิด
เมื่อแล้วอนาคตพระเอกระเบียบมึง
บ่ได้เป็นดอกแม่
เดี๋ยวแม่พาไปฝากไปวงอื่น
วงไหนแม่
พุ่มพวง
ตายแล้วตัวนั้น
ซอยในเด้อเจ้าค่ะหลวงตาไม่หยังเอื้อนใส่มันโหลดได้เป็นลูกศิษย์ลูกหาแล้วเด้มอบให้แล้ว
เออบ่ยากดอกว่าแต่มาหาข่อยข่อยมักซอยผู้ซอยคนตัว
เกียบเป็นบ่มาเนาะหั่นน่ะ
เออ
เกียบเป็นบ่เห็นกัน เป็นหยังลูกหล่ะ
ลาเจ็บท้อง
ยังสั่นแล้วบอกกินข้าวมาแต่เฮียนมือกับข้าจะเหรียญอยู่หั่นล่ะเดี๋ยวแม่จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวดอกอะนะ หลวงตาถ้าเกิดลูกได้มาไล่หลายๆก็สิไม่เห็นกุฏิให้ไหมได้ตีทอดแอร์พุ่นดิ
โอ้ยบ่ได้คิดต่อดอกแนวนั้นน่ะว่าแต่ได้ซอยผู้ซอยคนข่อยก็พอใจแล้ว
อีที่เจ้าค่ะ
เออ
โอ้ยแกมันควักกูดูไม่หยังเดี๋ยวนี้หั่นน่ะ
ลาปวดขี้
ปวดขี้ก็ว่าเอาซะก่อน มึงมาไปเบิ่งที่คนอยู่หน้าห้องน้ำน้อยตาเฮากับตานี่เนาะหั่นน่ะ ถ้ากูไปยืนถักของหน้าเขาเจ้าก็หน้าเขียวเหมือนบุ๋ย หลวงตา เฮ็ดพิธีเทียเดียวกะมาให้มันเป็นภูแตกไปเลยเด้อ
เออจักหน่อยก็เฮ็ดพิธีให้ของดับของดีน้ำข่อยบ่อึดบ่อยากดอก
ที่
เออ
อย่าแพงเลยจะปากให้หมดเลยเด้อ
เออบ่ได้แพงดอก
อันเดี๋ยวผู้ขามาเด้อพาลูกไปเข้าห้องน้ำจะเข้าสักวันลุกได้เร็ว
แม่
ไปเข้าห้องน้ำ
บ่ทันแล้ว
ไป
ค่อยขี้ออกแล้ว
ขี้แล้ว เมียมึง อันหลวงตา
เออ
บ้างว่าเจ้าค่ะ
ไม่หยังล่ะ
เมียงขี่ให้ลูกฉันเนี่ย
โอ้ย
ไปหาเพิ่นเร็วๆย่างค่อยๆ เอาไปใกล้ๆเพิ่น เป็นลูกศิษย์เพิ่นแล้วน่ะนะ
สวัสดีครับ
เออเฮ้ย
เอาไปหาเพิ่นอีก
เฮ้ย ไม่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 
ยังหลวงตา
เจ้าจื้อได้บ่วิชาเบิ่งลายมือข่อยสอนให้เจ้า
หลวงตาบอกสอนหยังผู้ขาจื้อเอาเบิด
เออ ดีแล้วดีแล้ว เอาขันจื้อได้กับเบิ่งลายมือให้เพิ่นซะเจ้าไปเร็ว
หลวงตาคือบ่เบิ่ง
ๆมีเบิ่งจังไหนกูเหม็นขี้มัน
อันคุณนาย
จ้า
มาใส่แพมเพิร์สให้ลูกเนี่ย
มื้อนี้ฟ้าวเจ้าค่ะ
อันเสเฮ็ดหยังก่อ
อันดูดวงให้ลูกผู้ขาเนี่ย
หลวงง่วยกระเสเบิ่งอีหลีตัดแต่มือไว้ขี่เอาไปไว้ผุนได้บ่
เอาก็ง่ายมองแล้วมันสิคิวติเนาะ
แต่ละมือพ่อใหญ่
พ่อใหญ่ยังไงเด็กน้อย
โอ้ใส่ละมือบักลา
เบิ้งเบิ้งเบิ้งให้หลาน
เออ
เอาคือเคลียร์หนี
ผู้ขาสายตายาว ไปยืนอยู่กันทะละล้มผุดไป บางทางขามรถไฟหั่นน่ะ นอนผาดล่างมันไว้รถไฟมาเหยียบตายซะ
มันก็เสียชีวิตด้วยนะ
ใส่เบิ้ง
เอ้ยใส่หัวมือฝรั่ง
โอ้โถลายมือแดงจึงคืง
เห็น
ลายมือจังสี่ว่าได้บ่ายเงินบ่ายข้ามน้ำเขาดอก
เป็นแต่ได้บายหยังเจ้าค่ะ
ได้บ่ายแม่แต่หีเขาอ่ะล่ะ
ยังได้บายหีบ่เป็น เห็นหีมันเห็นระเบิด
โอ้โหเห็นหีปานเห็นระเบิด
ครับ
โอ้คันหีเป็นระเบิดกระต่ายทิมซื่อๆนี่แล้ว ใส่เบิ้งกลางค่ำกลางคืนเบิดฉากเบิดฉากแล้วว่านอนรอลองคอกลองคอกขางสังกะสีรอดไปยังล่ะนี่
เอาอันนี้ไม่ได้ดูดวงแล้วเจ้าค่ะ
เนี่ย
ด่ามันตะหันนะ
ผู้ดีพูดดอก
คิดฮอดโอ้ไล่ชีวิตนี่คุณนายไล่มือสินชีวิตนี่
เป็นหยัง
คิดฮอดบ้านคักนี่นี่แต่ว่าคิดฮอดบ้านกาฬสินธุ์คือบ้านโคราชนี่เบิ่งคักๆก่อนนะ
มันสิหลายบ้านแท้
คอยอยู่โคราช
โอ้คอยอยู่โคราช
บ้านบ้านหลานอยู่โคราช
บ้านอยู่โคราช
เออ
อันไม่ใช่แต่กาฬสินธุ์เป็นไผสนิ
เรียกกู
โอ้คุณนาย
จ้า
จะได้เสียเงิน